สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอยเย็นนะครับ คอยเย็นที่ใช้งานในห้องเย็นนี่แหละนะครับจากที่ผมได้คุยกับคนใช้งานห้องเย็นลูกค้าหรือช่างนะครับผมก็จะมีปัญหาหลากหลายต่างๆกันนะครับเราจะสร้างห้องเย็นใหม่เนี่ยนะครับเราจะเลือกคอยเย็นขนาดเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรและแบบไหนดีนะครับอันนี้ก็ต้องคำนวณออกแบบขึ้นมานะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดลูกค้ามีห้องเย็นอยู่แล้วห้องเย็นเก่าอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วห้องเย็นแล้วคอยเย็นเดิมเนี่ยเสียหรือรั่วหรือใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนยังไง ในเมื่อ,อคอยเย็นเดิมเนี่ยครับมันไม่มีขายแล้วซึ่งมันเป็นรุ่นเก่าแล้วมันไม่มีขายแล้วครับตอนนี้เราจะ,ะเลือกรุ่นเทียบเคียงหรือใกล้เคียงกันเนี่ยครับเราจะเลือกยังไงเลือกแบบไหนดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้แหละแล้วผมจะแนะนําการเลือกด้วยนะครับเราจะได้แก้ไขปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกๆคนหรือหลายๆคนนะครับคิดว่าการเลือกคอยเย็นนะครับให้เลือกที่จํานวนพัดลม ซึ่งจริงๆก็ถ<อ>ูกแค่ส่วนหนึ่งนะฮะในการเลือกจํานวนพัดลมจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเลือกที่กิโลวัตต์นะครับการแลกเปลี่ยนความร้อนเนาะคอยเย็นเดิมมันมี3พัดลมหรือ2พัดลมเนี่ยครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตัวใหม่พัดลมก็ต้องเท่าเดิมหรือเยอะกว่าเดิมซึ่งจริงๆก็ถูกครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับอีกครึ่งหนึ่งก็ต้องไปดูที่กิโลวัตต์ด้วยนะครับการแลกเปลี่ยนความร้อนด้วยนะครับถึงจะถูกต้องเราจะมาดูวิธีการเลือกนะครับจริงๆผมก็จะมีซอฟต์แวร์ในการเลือกคอยเย็นด้วยนะครวว่าาเเงริๆแลล้ีท เราเรื่องมาเป็นกิโลวัตต์นะมันก็จะมีพวกปกติแล้วเนี่ยนะครับโรงงานผู้ผลิตนะครับก็จะมีพวกแคตตาล็อกข้อมูลให้ดูนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นยี่ห้อมูเลอร์นะครับผมมันก็จะมีแคตตาล็อกอาบอกเกี่ยวกับสเปคต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับว่าวิธีการเลือกจริงๆมันมีหลายรุ่นนะครับวิธีการเลือกเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเวลาที่มีลูกค้าที่ทักเข้ามานะครับว่าจะเลือกซื้อคอยเย็นเนี่ยนะครับจะเลือกยังไง ไปดูกันไปก่อนที่ผมจะพาไปเลือกคอยเย็นเดี๋ยวผมจะพาไปดูเคสตัวอย่างของลูกค้า2ท่านนี้ก่อนนะครับท่านแรกท่านแรกเนี่ยนะครับผมก็สอบถามเกี่ยวกับคอยเย็นนะครับผมขอราคาหน่อยได้ไหมพอดีว่าลูกค้าส่งรูปคอยเย็นเก่ามาให้นะครับผมแล้วก็อยากจะได้ตัวใหม่นะครับตัวนี้ลูกค้าก็จะส่งรูปภาพมาให้นะฮะร,รูปเดิมนะครับ ก็จะส่งรูปคอยเย็นมาให้นะฮะอยากจะเปลี่ยนอยากจะซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีเนมเพลตตัวนี้มาให้นะครับ spb 041 D นดีะฮะเวลาให้ดูก็จะให้ดูโมเดลตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นโมเดลของแต่ละยี่ห้อนะฮะจะพามาเลือกตรงนี้นะครับลูกค้าท่านที่1นะครับแล้วก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งลูกค้าท่านนี้อยากจะติดตั้งห้องเย็นใหม่นะครับทีเนี้ยขนาดห้อง4เมตรลึก5เมตรสูง2เมตร30นะฮะใช้อุณหภูมิอันนี้ไม่เกิน5องศาก็อุณหภูมิิบวกห้องช นะครับทีเนี้ยลูกค้ามีโจทย์มาประมาณนี้อุณหภูมิเท่านี้แล้วเราจะเลือกคอยเย็นรุ่นไหนให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็ต้องมีการคำนวณน,นะครับจากซอฟต์แวร์ข้างหลังผมนี้นะครับ อันนี้ผมได้พัฒนาขึ้นมาให้ทุกคนได้ใช้ฟรีนะครับผมเอาไว้เลือกคอยเย็นเอาไว้เลือกเครื่องนะครับอ่ะอย่างเช่นอ่ะเอาตัวอย่างนี้เลย5กว้าง4อ่ายาว5นะครับแล้วก็สูง2.3นะครับอ่ะก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็กว้าง4เมตรอันนี้ก็55เ 5, มตรนะครับใช่ไหมห้เมตรใช่ไหมอ่ะ5เมตรแล้วก็สูง2.3เมตรอ่ะอันนี้ลูกค้าสินค้าก่อนข้าห้องเย็นอุณหภูมิสินค้าก่อนข้าห้องเย็นก็ อุณหภูมิทั่วไปนะครับ25องศาแต่ก็อุณหภูมิที่ลูกค้าบอกว่าประมาณ5องศานะครับก็อยู่ประมาณลบ5ช่วงลบ5ถึง10องศานะครับช่วงนี้ระยะเวลาก็มาตรฐานก็อยู่ที่18ชั่วโมงนะครับหรือจะต่ำกวันนี้ก็ได้นะครับอยู่ที่สินค้าที่เราเก็บในห้องเย็นนะครับแล้วก็ปริมาณเข้าต่อ1น1วันก็ประมาณ1ตันนะครับผม เงื่อนไขประมาณนี้นะครับมีขนาดห้องอุณหภูมิสินค้าขอนค่าห้องเย็นแล้วก็อุณหภูมิสุดท้ายที่ต้องการนะครับแล้วก็กดคำนวณได้เลยนะครับอ่าทีนี้คำนวณมาแล้วนะครับผลการคำนวณผลการคำนวณก็จะได้ค่า p a c i t y นะครับกิโลวัตต์7.66กกิโลวัตต์อ่าค่านี้สำคัญนะครับผมเพราะว่าค่านี้เราจะต้องนำไปเลือกคอยเย็นจริงๆเลือกเครื่องคอมเพรสซิ่งด้วยเลือกคอมเพรสเซอร์แล้วก็เลือกคอยร้อนด้วยนะครับค่านี้ค่านี้จะนำไปเลือก อุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับที่อยู่ในเครื่องทำความเย็นะนะครับก็จะมีตัวแปรที่ใช้นะครับมี5ข้อนี้นะครับเวลาที่เราคำนวณเกี่ยวกับห้องเย็นแล้วก็เครื่องทำความเย็นก็จะมี5ข้อหลกัหลกๆนะครับมีขนาดห้องอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเย็น อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับแล้วก็ระยะเวลาลดอุณหภูมิแล้วก็ห้องเย็น1วันเข้ากี่กิโลนะครับทีนี้มันก็จะเลือกเครื่องให้แล้วนะครับอ่ามันก็จะมี3ยี่ห้อเลยนะครับมันจะมีพิซเซอร์เทคัมเช่หรือว่าจะเป็นคอฟแลนด์นะครับผมก็จะมีอ่าอันนี้จะได้4 hp 6 hp แล้วก็4 hp ก็เลือกเอาได้นะครับผมอันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหนอ่าราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแค่ตรงนี้พอนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแค่ c a p a c i t y ในการเลือกคอยเย็นนะครับอ่าในการเลือกคอย็นคือเอาค่านี้ไปเลือกในคอยเย็นทีนี้ ได้เจ็ดจุดหกหกกิโลวัตต์นะครับทีนี้เราก็จะมาดูาสเปคเครื่องอ,อันนี้ก็จะมีคอยเย,นเลยล็นอะไรคอยเย็นหลากหลายยี่ห้อนะครับอันนี้จะเป็น ler, มุนเลอร์มีเทคัมเช่นะครับล้วก็จะมีของคูบานะครับผมเทคัมเช่แล้วก็มูนเลอร์แล้วก็จะมีทีนี้ก็จะมีคิวคอยด้วยนะครับจริงๆหลากหลายนะครับคอยเย็นมีหลากหลายยี่ห้อมากๆในเมืองไทยก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะอยากได้ยี่ห้อไหนนะครับทีนี้อ่ะเมื่อกี้ได้เท่าไหร่แล้วละ่ะเมื่อกี้ได้7.6กิโล เ,เป็นห้องชิวนะครับนี้เราก็มาเลือกเลยอันแรกก็อาจจะเป็น iden, uh, uh, ตัวนี้ก็ได้คูบานี้ก็ได้ครับห้องชิวนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน,ล,อนลงมานะครับในแคตตาล็อกนี่แหละอ่านี่เห็นไหมก็มาแล้วนะครับห้องชิวก็ใช้ฟ mm ินสเปซฟินก็4มิลิเมตรก็พอนะครับอันนี้ก็จะฟิน7มิลิเมตรห้องชิวเราไม่ไม,ไม่ไม่ได้ใช้อุณหภูมิต่ําหรือติดล,ลบนะครับให้เราใช้อันนี้ทีนี้เมื่อกี้เราคํานวณได้7.66ใช่ไมหมฮะเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับอ่า เรตติ้งตัวนี้นะฮะทีนี้เมื่อกี้เราได้ถกเกใช่ไหมแล้วก็มาดูที่ช่องนี้นะครับช่องนี้อันนี้จะเป็นห้องชิวให้มาดูที่กิโลวัตเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นกิโลวัตนะครับอ่า้ือต้นมันก็จะเป็นให้เลือกเป็นน้ำยาอาร4นยะครับดูดูตรงนี้ด้วย7.6 6อ่านะครับให้เราใช้ตัวนี้นะครับให้เราใช้ตัวที่มากกว่าหรือเท่ากับเท่ากับหรือมากกว่านะครับอ่า ให้เลือกเป็นตัวนี้ SPA สูท่า s น a 0 5 1D นะครับรุ่นนี้เวลาที่เราไปเลือกซื้อคอยเย็นนะครับของ ของคูบา m a r ์เก็ตพลัสเอสพีฟินสเปซซิ่งสี่จุดห้ามิลลิเมตรนะครับเราคำนวณได้เมื่อกี้เจ็ดจุดหกหกเนาะเจ็ดจุดหกหกก็ต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้มันสี่เราต้องเลือกตัวที่มากกว่าเผื่อไว้นะครับตัวนี้เวลาเราไปซื้อแล้วก็บอกคนขายเลยว่าพี่เอาคอยเย็นตัวนี้อ่นา SPA 0 5 1 d นะครับหรือจะเป็นยี่ห้อเทคเัมเช่ก็ได้นะครับตัวนี้เราก็เลื่อนลงมาเลยอ,อันนี้จะเป็นหน้าตาของ พอเย็นเนาะทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะตัวนี้อ่ามาแล้วอ่ะมันก็จะบอกเห็นไหมครับ normal capacity อันนี้ก็จะเป็นมีหน่วยเป็นวัตนะครับเมื่อกี้เราคำนวณได้7.66กกอ่าเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็น T E M L 6. 6 6นะครับเป็นตัวนี้เราคำนวณได้7.6ให้เราใช้ตัวนี้ครับอืมให้สูงกว่าที่เราคำนวณไว้หรือเท่ากันแต่ว่าเท่ากันไม่มีก็เลยต้อง ขยับให้มันสูงขึ้นไปนะครับเป็นตัวนี้ก็เวลาเราเลือกซื้อเทคัมเชกก็บอกรุ l ่นนี้นะครับ tem l 6 6ตัวหนึ่งครับผมอ่าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยหรือจะมาเป็นยี่ห้อของหรือจะมาเป็นยี่ห้อของมูลเลอร์ก็ได้นะครับปึ๊บอาวิธีการเลือกก็อ่ามาแล้วอ่ามันก็จะมี medium temp low temperature medium temp ก็คืออุณหภูมิชิวเนี่ยแหละฮะถ้าเกิด temp low t e m p e r a t u ก็จะเป็นอุณหภูมิต่ำาๆติดลบอ่ามาแล้วมาแล้วนะฮะซูมใกล้ใกล้อ ทีนี้ก็เลือกอ,อันนี้มีเห้เลือกเยอะด้วยอยู่ที่ว่าเราใช้น้ํายาเบ,เบอร์อะไรด้วยทีนี้เราใช้เมื่อกี้เราคํานวณได้7.6เรากแล้วก็มาดูเลยว่าเราใช้อ่า c a p a c i t ี้เราใช้น้ํายาเบอร์อะไรแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับอ่สมมติว่าเราใช้4 0 4, 4 a แล้วก็มาเลือกดูเลยพื้น7.66ด 7.6 6อาอย่างน้อยเราต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเราคำนวณได้7.6 6อันนี้น้อยกว่า7เราจะไม่ใช้เราจะใช้ที่สูงกว่าหรือเท่ากันเท่ากันไม่มีเราก็ต้องเลือกที่สูงกว่านะครับอันนี้มันจะเป็น10อ่าอันนี้หน่วยเป็นวัตต์นะครับให้เราหารหารด้วย1000ก็จะเป็น10กิโลวัตต์นะครับให้เราใช้ตัวนี้อ่าเวลาเราเลือกคอยล์เย็นยี่ห้อนี้เราก็เลือกรุ่น MMT 1 0 5 H 1ตัวครับอ่าแบบนี้อ่านะครับเวลาเราเลือกคอยล์เย็นน้อยเราก็จะเลือกแบบนี้นะครับหรือจะ เราก็มันเลือกได้เลยเราจะเมื่อกี้เราคำนวณได้ให้เราใช้ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับเป็นชิวคาปาซิตี้กิโลวัตต์เราก็ต้องใช้ตัวตัวนี้อ่านะครับเป็นรุ่น QAC026D นะครับอ่ามันจะได้อยู่8.97นะครับให้เราให้ให้เราเลือกใช้ช่องนี้นะครับอ่าเราก็จะเลือกคอยเย็นได้เอา q a 4 0 2 6 d ตัวนึงนะครับอ่าแบบนี้อ่าทเ,เวลาสั่งโอเคไหม ก็เวลาเลือกก็เลือกอาจจะเป็นจับคู่จับคู่คอนเดนซิ่งกับคอยเย็นได้เลยนะครับตัวนี้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ผมกำลังพัฒนาอยู่นะซอฟต์แวร์ที่จะเลือกคอนเดนซิ่งด้วยคอยเย็นด้วยนะครับเป็นรุ่นนี้ถ้าเกิดใช้พิเซอร์ก็จะเป็น2 c e s 4เนะครับเป็น4แรงนะครับหรือจะเป็นเดคัมเช่ตัวนี้เป็น6แรง4572หรือจะเป็นฟ็อกแวล์ตัวนี้นะครับเป็น4ี่แรงนะครับ1ตัวเลือกตัวไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนนะครับทีนี้ทีนี้ผมก็จะตอบโจทย์ของพี่คนนี้ได้แล้วนะครับ ว่าเวลาที่เราจะเลือกคอยเย็นนะครับเราจะเลือกรุ่นไหนก็ตามที่ผมแนะนําเมื่อกี้นี้เลยนะครับเราชอบยี่ห้อไหนก็จับจองยี่ห้อนั้นได้เลยทีนี้ก็มาอีกอ,อีก,อกคนนึงนะครับผมเมื่อ,อกี้นี้ลูกค้าบอกมาว่าอยากเปลี่ยนตัว,ตวนี้ SPB041SPB041 เป็นยี่ห้อของคูบานะครับอ่ะรูแล้ว SPB041 เราก็ไปดูเมื่อกี้นี้เลย SCB ใช่ไหม SPB เออ SPB SPB มันอยู่ฝั่งนี้ SPB 0 4 1อ่ะตัวนี้เป็นห้องฟีดแหละ SPB นะครับเพราะว่าฟินสเปซเท่ากับ7มิลลิเมตรนะครับอ่านี่0 4 1อ่ะนะครับเราก็จะรู้แล้วอ่ะ2.5กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลเทมก็จะ1.9กิโลวัตต์นะฮะเวลาเราเลือกถ้าเกิดเราจะซื้อเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนรุ่นนี้เลยอันนี้จะมีตรงรุ่นเนาะมีตรงรุ่นเลยอันนี้เป๊ะๆตรงรุ่นแต่สมมุติว่าถ้าเกิดมันไม่มีตรงรุ่นละ่ะเราก็เอาค่าเนี้ยแหละครับไปเลือกอ่ะสมมุติว่าต้องชิวอันนี้2.5นะครับเราก็เป็นเลือกที่เทคัมเช่เลยอ่ะ2.5 2.5อ่ะโอเคนี่หนไหมให้เราเลือกตัวนี้เลยตัวแรกเลยนะครับ teml 2.4นะครับ3ามกิโลวัตต์นะครับสกิโลวัตต์นะฮะวิธีการคำนวณเนาะถ้าเกิดมันไม่ได้บอกเป็นกิโลวัตต์ล้วก็เอามาหาเลย3 0 0 8 0 0หารพันก็จะได้เป็น3.0นกิโลวัตต์นะครับอือย่างของพี่คนนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนที่ห้ออื่นก็ให้เลือกตัวนี้หรือจะเป็นอ่า ของมูลเลอร์ก็เปลี่ยนเป็นตัว l o ทมมันถ้าเกิดเป็นโลเท e มก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้น้ำยา404สมมุตินะครับมเมื่อกี้3กิโลวัตต์ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเลือกตัวนี้เราต้องเลือก MLT 033 จะได้3.2กิโลวัตต์เห็นไหมครับอ่าให้เลือกเป็นตัวนี้อ่าหรือจะเป็นตัวคิวคอยอ่าให้เลือกฝั่งนี้นะครับห้องฟิตนะครับเป็นทีอีลบ25เมื่อกี้3อ่าให้เลือกเป็นตัวนี้อ่าเป็น QA 3026d นะครับ3.57กิโลวัตต์นะครับเวลาเลือกเนาะเราเลือกตัวนี้จริงๆมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆด้วยอ่าขนาด d i เมนชั่นนะครับอ่าท่อน้ำทิ้งอ่าขนาดพัดลมลว่าเท่าไหร่อินกระแสเท่าไหร่มีฮีเตอร์ด้วยอ่าประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะมี ประมาณนี้อ่าก็จะมีบอกอยู่ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะก็จะมีบอกเลยว่าแฟนขนาดเท่าไหร่กี่เฮิร์ตน้ำหนักเท่าไหร่หหรดิเมนชันกว้างยาวสูงเป็นยังไงบ้างก็จะมีารายละเอียดบอกครบนะฮะเป็นยังไงบ้างครับในการเลือกคอยเย็นอ่าน่าสนุกดีเนาะเวลาเราเลือกเนี่ยนะครับก็คำนวณก่อนแล้วมีซอฟต์แวร์คำนวณง่ายๆแล้วนะครับแล้วก็ไปกดคำนวณได้นะ เดี๋ยวลิงก์ซอฟต์แวร์ตัวนี้ผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์หรือเอาไว้ในคำอธิบาย description ด้านล่างนี้นะฮะก็ไปกดได้เลยฟรีนะครับใช้งานฟรีผมจะพัฒนาให้ใช้เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้หรืออยากถามข้อมูลเพิ่มเติมลึกๆกว่านี้นะฮะก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะเพราะว่ารายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยเฉพาะทางแบบถ้าเกิดลงลึกเฉพาะทางเนี่ยนะครับ ต้องให้วิศวกรช่วยคำนวณน,นะฮะอันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ในการช่วยคำนวณเบื้องต้นนะครับเพื่อความรวดเร็วในการใช้งานนะครับก็หวังว่าจะาเป็นซอฟต์แวร์ที่สะดวกกับทุกๆคนเนาะแล้วก็ใช้งานได้สนุกสนานนะครับก็วังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ